มีอย่าให้มีการ กลั่นแกล้งกันหรือว่าซึ่งมันไม่มีอยู่แล้วมันที่นี่ไม่มีใครกลั่นแกล้งใครได้อยู่แล้วผมก็รู้หมอทั้งนั้นใช่ไหม ทุกคนเป็น มันสมองระดับประเทศทั้งนั้นไม่มีใครกล้าแกล้งใครหรอก นะอยู่กันด้วยด้วยความเคารพนับถือกันดีกว่า
ท่านกังวลไหมครับว่ากรณีนี้เนี่ยมันจะทำให้เกิดจากวงกว้างในกลุ่มแพทย์ทั้งประเทศ
ผมผมเชื่อว่า ถ้าเราเอาข้อเท็จจริงออกมาวางกันซึ่งเราก็จะมีกรรมการตรวจสอบเยอะแยะไปหมดมีข้อมูลเยอะแยะ มีกฎระเบียบ นะเป็นบรรทัดฐานอยู่ เอ่อคงไม่มีปัญหาทุกทุกอย่างว่าไปตามกฎระเบียบนะครับ นะ อย่าลืมนะคณะกรรมการนี้แต่แล้วต้องรายงานทำรายงานขึ้นมาตามลำดับชั้นเดี๋ยวมี ไอ้อะไรนะกพรของกระทรวงมีอะไรอีกเยอะแยะไปหมดถ้าถ้าเกิดมันมีอะไรไม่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 ดูไม่ชอบมาพากล ผมก็ยังมีรัฐมนตรีที่เข้ากระทรวงอยู่ซึ่งก็ต้องดู
จะทำให้เกิดเป็นรอยร้าวในกระทรวง
มันไม่ไม่ไม่น่าจะเป็นรอยร้าว ในกระทรวงอะไรนะครับ ดูข้อเท็จจริงก่อนว่ามันมีอะไร อ่ะสมมติว่า เราจะยอมได้ไหมเกิดมันมีความผิดพลาดขึ้นมาผิดระเบียบขึ้นมาแล้ว เราบอกโอเคงั้นเพื่อให้ไม่ให้เกิดรอยร้าวงั้น เราก็ยกเลิกเรื่องนี้ไปมันก็ไม่ได้อีกอีกคนก็โดนอีกอ่ะใช่ไหมเพราะฉะนั้นเราก็ เอ่อ ของพวกนี้เนี่ยมันก็เหมือนการ การหาข้อเท็จจริง ทุกคนที่กล่าวหามาก็ต้องมีหลักฐานคนที่จะแก้ไขข้อกล่าวหาก็ต้องมีหลักฐานมันก็จบกันตรงนั้นนะมันจบได้อยู่แล้วครับ นะครับ ไม่ไม่มีใครไม่มีใคร อยากจะ กลั่นแกล้ง มันมันโหมันนี่กระทรวงหมอไม่ใช่กระทรวงเด็กๆนะ
จะใช้โอกาสนี้ในการตรวจสอบการรับเงินบริจาคของโรงพยาบาลทั่วประเทศเลยไหมคะ
เออ ก็
ที่มีลักษณะแบบเดียวกันนะคะ
ก็ก็ได้ได้ อะไรที่มันไม่ถูกต้องก็ทำให้มันถูกต้องซะ นะ รายละเอียดที่ผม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 ไม่ได้ทราบอย่างที่ผมบอกไงผมก็ขีดเส้นของผม ผมก็ต้องทำ ทำหน้าที่ผมผมไปวุ่นวายอะไรเกิน ขอบข่ายหน้าที่ผมผมผม ผมก็ต้องแบกโลกไว้ทั้งใบมันก็ไม่ใช่ผมก็ผมก็บริหารในหน้าที่ของผมอะนะ
รัฐมนตรีจะชี้แจงเรื่องภาพถ่ายหน่อยไหมครับ
สภาเรียกแล้ว
ไม่ตอบ เอ๊ะ ไป